หวัดดีจ้าพี่น้อง ดูดอกไม้ ยายสิพาอัน พูนเขาไปเก็บอัน ดอกฟันสิงโตมาเห็นดอกไม้ อดบ่ได้เลยถ่ายพี่น้องเบิ่ง งามเนาะพี่น้องธรรมชาติหอมหอมเลยนี่ พ่อใหญ่เราเก็บไปตาก หอม ดอกไม้ คักบ่พี่น้องเบิ่ง ปาด ทุ่งลาเวนเดอร์พุ่นเดียว <laughs> พี่น้องยายพ่อป่าไม้พี่น้องเบิ่ง บุ้ยเดี๋ยวไปเหลืองเออเฮออาห้า อารามพระรามเก้า ของธรรมชาติพี่น้อง เบิ่งเปียงมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเบิ่งผึ้งเด้อพี่น้อง ดูผึ้งสิคะอุ้ยตื่นเต้นพี่น้องเอ้ยเจนมีความสุขเลยบัดนี้ งามหลายงามหลายพี่น้อง อุ้ยดอกใหญ่ดอกงามดอกงามอีหลี เบิดคำสิเว้าเบิ่งธรรมชาติ ธรรมชาติ เบิ่งพุ่นน่ะเดี๋ยวไปเบิ่ง ปาดติตัวพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ยตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขเด้เห็นธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ปีหนึ่งสิพ้อครั้งหนึ่ง พุ่นน่ะ ปาดโธ่มาเก็บซอยกันมื้อนี้สิเอาแต่ดอกเด้อค่ะดอกงามหายเบิ่ง ทุ่งลาเวนเดอร์ <laughs> เก็บพี่น้อง <laughs> ยายก็ตื่นเต้นเบิ่งนี่เป็นจอๆกันอยู่ต้นเตี้ยๆยายสิพาไปเอาต้นสูงๆพี่น้อง ปาดงามดอกใหญ่ดอกงามอีหลีเด้อเบิ่ง อุ้ย นั่นน่ะ เอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง มีแต่ดอกงามๆเบิ่ง อุ้ย มื้อนี้มีแดดเบิ่ง โอ้ยสะออนหลาย อุ้ยพ้อป่าไม้แล้วพี่น้องเบิ่ง อลังการงานสร้าง นั่นน่ะ นั่นน่ะ ปาดเหลียงเออเฮออยู่ พุ่นน่ะ ปื๊ดโต อันนี้กอหนึ่งเด้พี่น้อง เนี่ยกอหนึ่งบ่ตัดขึ้นเบิด ปาดโต โอ้ยพี่น้องเอ้ย งามแหมงามอีหลีเด้ ปานว่าอยู่ในอันแดนสวรรค์เนาะ เคยเห็นสวรรค์จักเทื่อบ่ล่ะยายสงวน <laughs> เว้าปานว่าเจ้าของเห็นสวรรค์น่ะโลด เว้าให้หัวซะต่อพี่น้องเอ้ย <laughs> จั่งซี้ล่ะ เว้าแล้วก็ม่วนแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ยบ่จักคำสิเก็บ อันนี้ก็อีกกอหนึ่งพี่น้องพุ่นน่ะกำลังสิบานก็มีนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ยม่วนทั้งม่วนตอนใหม่ๆก็ว่าท่านปวดดอกแอว จักหน่อยค่อยสิปวด <laughs> ยายเฮ็ดแนวกินแล้วมื้อวานแกงอิหยังก็พี่น้อง แกงผักบุ้ง พ่อใหญ่อันข้าวเหนียวยังอยู่ในกล่องฉันเจ้าบ่กินข้าวเหนียวข่อยอุ่นไว้แล้ว ให้เจ้าเอาขนมปังตุ้ยเอาเด้อซั่น ขนมปัง เพิ่นเป็นคือน้ำซอสเนาะน้ำกะทิฝรั่งเพิ่นน่ะมักจั่งซั้น เอาขนมปังตุ้ยเอามันบ่ยากหรอกพี่น้องว่าแต่เฮ็ดไว้ถ่ายเลาแล้ว ยายก็เจ้าบ่กินหรือว่าซั่นบ่ข่อยฟ้าวนำอัน ฟันสิงโตเห็นแดดพี่น้อง เห็นแดดแล้วฟ้าวนำ บ่ได้ออกมาหลายมื้อเนาะ พ่อใหญ่เลาก็ยากไปหันไปนี่หลบซ้ายหลบขวา ไปหับเอาหมู่ ไปเยอรมันไปค้างคืนพู้นเด้พ่อใหญ่ เลามีธุระหลาย พี่น้องว่ายายข้อยเห็นแต่มือเจ้าคือบ่เห็นหน้าเจ้า เข้าไปเบิ่งไลฟ์สดเด้อพี่น้อง บางครั้งยายก็บ่สะดวก เบิ่งเพิ่ง ส่วนมากบ่สะดวกพี่น้องก็ให้เบิ่งแหน่บ่ให้เบิ่งแหน่เนาะจ้ะ บ่เป็นหยังดอกตาไปเยี่ยมไปยามกัน อยู่บ้านอัน อยู่ขอนแก่นพี่น้องยายอยู่ขอนแก่นดินแดนอีสานพุ่นน่ะปื๊ด สะออนเด้เนาะ ป๊าดเบิ่งพี่น้องเบิ่งกอเดียวเด่นบ่ทันขึ้นเบิดเห็นบ่ พุ่นน่ะปื๊ดเป็นร้อยๆก็ว่าได้เด่นเฮ้อ มีพี่น้องเข้ามาใหม่ยายเก็บไปยังติดตามยายเด้อ ขายไปนำแจกไปนำ <laughs> เนาะพี่น้อง ขายไปนำแจกไปนำโปรโมทไปนำ เอาไปน้ำชาพี่น้อง ยายก็เสียภาษีคือกันเด้ แม่น ยายเสียภาษีคือกันจ้า <laughs> ปื๊ดดอกไหม ยายสิเอาแต่ดอกใหญ่ๆดอก เบิ่ง ตาลายบ่พี่น้อง ป๊าดติโตดอกแหมอีพ่ออีแม่ ดอกงามแหมพี่น้องเบิ่ง คือดอกซ้อนนี่ล่ะดอกเพิ่นงามบ่มีหม้องติ พุ่นน่ะ ดอกใหญ่ เอาไปก็เอาไปอันล้างน้ำเด้อพี่น้อง เอาไปล้างเฮาบีบน้ำออก บีบออกแล้วยายก็เอาไปปั่น เอาไปปั่นให้สะเด็ดน้ำ ยายก็ฟ้าวอบ แบบค้างคืนบ่ได้เด้เพิ่นสิบ่สด เพิ่นสิบ่เหลืองงามแหมพี่น้องยายเคยเฮ็ดแล้ว เพิ่นบ่เหลืองงามเฮาเอาไปนี่ ฟ้าวอบเลยเด้ ฟ้าวล้างฟ้าวอบ ถ้าเอาไปค้างคืนไว้โอ๊ย บ่งามบ่เป็นตากินบ่เป็นตาดื่ม มันบ่สีบ่งามนะพี่น้องถ้าเฮาเก็บไปนี่ เว้าบ่หายใจยายก็ได้ <laughs> ฉันได้เว้าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แบบว่าอิหยังก็ ลืมอิหยังเพิ่นเอิ้น เว้าไปปดๆโลด บ่เป็นหยัง ฉันบ่เว้าก็บ่รู้เนาะพี่น้องเฮาก็ต้องเว้า รำคาญก็อดเอาเด้อพี่น้อง <laughs> เห็นบ่เห็นบ่นี่งาม เบิ่งเพิ่นงามอีหลีพี่น้องเบิ่งมีแต่จั่งซี้ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดมันสิเป็นตากินตาดื่มเนาะพี่น้อง เฮาก็พยายามหาเทคนิค ให้มันสีสวยสีเป็นตากินสะอาดสะอ้านพุ่นน่ะเบิ่งมีแต่อันงามๆ กลับไปเบิ่งย้อนหลังนะพี่น้องอัน พี่น้องเพิ่นเข้ามาใหม่น่ะเพิ่นบ่รู้กลับไปย้อนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อกลับไปย้อนเบิ่งเด้อจ้า ป๊าดโธ่เบิ่ง กลับไปย้อนเบิ่งว่ายาย มี อิหยังแหน่ยายเลาเก็บไปหยังก็ตามติดตามเบิ่งเด้อจ้า ติดตามเบิ่ง มื้อนี้สิออกจากป่าได้บ่ โอ้ยเป็นหยังบัดติบ่อยากออกแหมงามหลายพี่น้อง สันแดดมาคราวเดียวแหม เบิ่ง ป๊าดโธ่ มื้อ ถ้าเพิ่นออกแล้วนี่สิเว้นบ่ได้เด้พี่น้อง เพิ่นสิบานคราวเดียวเพิ่นสิแก่ไว ซุปีเพิ่นปลูกอั่นผักปีนี้บ่เห็นปลูก ปื๊ดพี่น้อง อันนี้ป่าใหม่เด้อพี่น้อง อู้ แต่ละกอแต่ละกอพี่น้องว่า เพิ่นสิแซะเด้ขี้ตมนี่แซะ แซะ เพิ่นสิมีหม้องชื้นๆพี่น้อง เนี่ย เพิ่นมักน้ำเด้อพี่น้อง ที่พี่น้องเอาไปปลูกกันน่ะ รดน้ำให้เพิ่นเป็นน้ำแฉะๆแหน่ เพิ่นขาดน้ำบ่ได้เด้นี่ รดน้ำ ป๊าดพี่น้อง <laughs> ยายก็สะออนเนาะ โอ้ ยายว่าสิไปฟังพุ่นแล้วเดี๋ยวมาพ่อใหญ่เดียงเออเฮออยู่กลับขึ้นไปว่าซั่น กลับมาหม้องนี้พ่อใหญ่ว่ามันแม่นอยู่ติว่าซั่นบ่แม่นจั่งใดเดียงเออเฮออยู่แหมซั่น <laughs> ว่าสิพากันไปป่า เคยไปปีที่แล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวหันหลังมาป๊าดโธ่เดียงเออเฮออยู่ พี่น้องเอ้ย กลับย้อนไปเบิ่งเด้อพี่น้องว่ายายเก็บไปหยัง น้ำชาจ้า มียาผง ใบ ยายก็ขายเด้อพี่น้อง ทั้งขายทั้งแจกทั้งแถม เว้าจั่งใดวะ <laughs> ผู้ใดติดตามยายก็สิรู้เนาะจ้า อันเม็ดพันธุ์ยายก็สิเก็บไปให้คือเก่าล่ะพี่น้อง แจกคือเก่าล่ะผู้เพิ่นอยากได้ แต่ว่าให้เพิ่นเป็นอันนี้เกินเบิ่งพี่น้องนี่เบิ่ง เบิ่งนี่ บาดโธ่มีแต่ ใบงามๆ แจกคือเก่าเด้อพี่น้องเม็ดพันธุ์เม็ดเพิ่นอยากได้ไปปลูกว่าซั่นยายก็สิเก็บให้คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยเม็ด ทั้งแจกทั้งแถมคือเก่าว่ากันคือเก่าเนาะพี่น้อง ทั้งขายทั้งแจกทั้งแถมย้อนไปเบิ่งให้ยายแหน่เด้อพี่น้องบางทียายก็สิบ่ได้ตอบ มีแต่ว่าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะไปจั่งซั้นน่ะ คลิปนี้คือเว้าดูแท้ <laughs> น้องหูก็อดเอาเด้อพี่น้องฟังไปจั่งซั้นล่ะเนาะ ปื๊ดที่โตพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ย จะแม่นหลายจะแม่นงาม ก็เบิ่งในเปียงพุ่นน่ะ พี่น้อง พุ่นแม่อยู่ข้างหลังยายยายมาทางพี่สิปื๊ด ป๊าดพี่น้อง งาม มื้อเช้าก็เก็บอยู่หลังบ้านได้กำหนึ่ง คิดไปคิดมาโอ๊ยเอาไว้ถ้าเพิ่นเหลืองๆไปหาตะเวนเบิ่งว่าซั้นพี่น้อง ป่าใหม่เดะเนี่ย ซั้นเพิ่นได้ขึ้นน่ะงามอล่างช่าง ขึ้นใหม่ๆพี่น้องบ่ได้มีแต่เท่านี้เด้พี่พู้นล่ะพู้นล่ะสุดพู้นน่ะสุดฮอดพู้นนี่ พู้นน่ะเหลืองเออเฮ้ออันนี้บ่เท่าใดพี่น้องนี่ อยู่ข้างหลังยายยายเดียวมาเดียงเออเฮ้อเพิ่นเป็น ป๊าดโธ่เบิ่ง พู้นน่ะเดี๋ยวสิย่างพาไปเบิ่งป๊าดพี่น้องเบิ่งมางามแท้มางามแท้ โอ้ยดอกใหญ่ดอกงามพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ เจ้าผึ้งน้อยเจ้าสิโตเลี้ยงบ่เด้บัดนี้ เจ้าดูดกินน้ำหวาน เจ้าก็สิเลี้ยงเบิดแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ยสะออน สะออนสะออน เบิ่งเบิ่ง แม่นไปเบิดพู้นน่ะเห็นบ่เพิ่นสิคาต้นอิหยังบุนี่นี่นี่ต้นอิหยังบุนี่ต้นจั่งซี้เพิ่นได้เดียวบ่คักปานใดเห็นบ่ ป๊าดโธ่พี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย คัก คักคักพู้นน่ะ สุด สิย่างไปสุดอยู่บ่พี่น้อง ป๊าดพี่น้องบ่มีหม้องตีดอก บ่มีว่าบางมีแต่พู้นน่ะเห็นบ่ นี่ มีแต่จั่งซี้ งามหลาย เอ้อติโต พู้นน่ะมีแต่อันงามๆเบิ่งดอกหนาดอกงาม ยายสองจิตสองใจสิพาย่างไปเบิ่งรอบ เพิ่นดอกงามกว่าปีที่แล้วพี่น้องเบิ่ง หนาปึกดอกเพิ่น ดอกงาม เบิ่งบ่พี่น้องเห็นบ่ พู้นน่ะแม่นไปเบิดพู้นเหลืองๆนั่น พู้นน่ะ พู้นน่ะย่างบ่ทันสุด ยายย่างมาแต่ทางพี่เหรอ ยายย่างมาแต่ทางพี่ ย่าง ทางมายายทางนี้ยาย เห็นบ่ป๊าดโธ่ มันดอกใหญ่ดอกงามกว่าปีที่แล้วพี่น้อง เฮ้ยพี่น้องเบิ่ง อุ้ยอลังช้างอลังช้าง สะอ่อนเนาะ ดอกงามดอกใหญ่ดอกซ้อน งามกว่าปีที่แล้วอีก ยายเก็บไปหยังเอาไปทำน้ำชาจ้า ยายก็ขายควบคู่กับอันอิหยังก็ ควบคู่กับอัน ยาฟันสิงโตจ้าเป็นผงใบเพิ่น เนาะ โฆษณาพร้อม ยายส่งหลังสงกรานต์เด้อพี่น้อง บ่กี่มื้อหรอกหลังสงกรานต์ยายสิส่งยาส่งหยังผู้เพิ่นถ่าก็ขอโทษเด้อพี่น้อง ขอโทษเด้อจ้า <laughs> ส่งช้า ยายสิส่งสองกล่อง ผู้เพิ่นถ่าเอาก็ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ออเดอร์มาดีอยู่จ้าออเดอร์ดีอยู่ ออเดอร์ขายดีอยู่พี่น้องออเดอร์ดีอยู่จ้า ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ เบิ่ง เฮ้ยเนาะ เบิ่งเดียวไป ว่าสุด ปีนี้ก็มีอยู่นี่แต่ว่าปีหน้าอาจสิบ่มี เพิ่นอาจสิปลูกอิหยังไปจั่งซั้นน่ะพี่น้องเบิ่ง เลี้ยงเออเฮ้ออยู่ บ่จักคำสิเก็บแหมพวกยายย่างมาแต่พุ่น ทุ่งลาเวนเดอร์ สะอ่อนเนาะพี่น้องดอกเพิ่นแหมอันนี้ชุดแรกเลยนี่เพิ่นบานชุดแรกเนี่ย บานชุดแรก ก็สิวางซั่นจูมเพิ่นมีหลายอยู่ จูมพุ่นน่ะเห็นบ่บ่ทันได้ออกเห็นบ่พุ่นน่ะเป็นจุ่มๆอยู่ อันนี้ชุดแรกเพิ่นเห็นแดด ธรรมชาติอิหยังซะมางามแต่พี่น้อง ผึ้งก็ปุ้ยกำลังหลายผึ้ง เบิ่งกอนี่ ป๊าดโธ่ กอละ20 30เป็นร้อยก็มีพี่น้องเพราะบ่ทันได้ออกบานก็มี เก็บแบบจุใจเลยพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกงามแหม ปาดโธ่เบิ่ง บ่จักคำสิเก็บเด้พี่น้อง <laughs> เบิ่ง พุ้นน่ะ ปาดเบิ่ง กอเดียว ยายสิเอาแต่เหลีย เอาแต่ดอกจั่งซี้หนาๆ ดอกบางๆ บ่เอา สวยเรียกได้คือว่าเนาะพี่น้อง เห็นบ่ เนี่ย เอาแต่ดอกหนาๆ จั่งซี้ จั่งค่อยเป็นน้ำชา จั่งค่อยมีรสชาติงาม สีสวยงาม ถ้าเป็นแบบนี้เพิ่นสิมาไถอยู่บ่ ถ้าเพิ่นไถเพิ่นสิไถไว้แล้ว ไถหุดนะ รอบสองรอบสามจั่งซี้ สงสัยสิได้อันเม็ดพันธุ์แห้งมันอยู่พี่น้อง นี่เพิ่นเป็นดงเด้อ เห็นบ่ ดงใหม่ยาย แต่ละปียายสิหาดงใหม่ไปเรื่อยๆ เพิ่นไถนะ ปาดเบิ่ง เอาแต่ดอกจัมโบ้จัมโบ้หนาๆ ยายก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง เบิ่ง บ๊ายบายค่ะ